เลยนะ ก็ทันทีที่เราได้ ทราบเหตุการณ์ที่เนปาลนะครับ เราก็ได้ให้ กิฟวิลาวันนะครับ ซึ่งมีเป็นมีความสนิทสนมกับนักกีฬาที่ส่งไป แล้วก็เป็นผู้ที่ได้ติดต่อกับทางเนปาลเนี่ยก็ บอกว่าให้รีบติดต่อไปเลยเขาก็รีบติดต่อไปนะครับก็ได้สอบถามทุกก็ในเบื้องต้น โรงแรมที่เขาพักเนี่ยก็โดนเผาด้วย นะฮะเขาก็เขาก็โชคดีว่าทางทีมเขาเนี่ย เรียกนักกีฬาทั้งหมดออกมานะครับก็สามารถออกมาได้ทัน แล้วก็ทางสโมสรก็ดูแลเป็นอย่างดีนะฮะพอดีช่วงนั้นก็ไปแข่งกันอยู่ที่เมืองนั้นทั้งห้าคนเลยนะครับแต่ว่าอยู่คนละสโมสรนะครับก็จากการสอบถามเมื่อวานนี้ก็เราก็ติดต่อไปอีกนะครับก็ปรากฏว่าทุกคนก็ปลอดภัย แล้วก็ทางสโมสรก็ดูแลอย่างดีนะครับแล้วก็มีกำหนดการที่จะส่งกลับมาบ้านเรานะครับสิ่งที่สโมสรดูแลอย่างดีนอกเหนือจากการอำนวยความสะดวกช่วงที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยทางสโมสรก็บอกว่าถึงแม้จะเอ่อเขาทางผู้จัดการแข่งขันจะประกาศเลิกการแข่งขัน แมตช์นี้แล้วรายการนี้แล้วเนี่ยทางสโมสรเขาก็รับผิดชอบครับก็จ่ายค่า ค่าคล้ายๆค่าตัวนะครับให้กับนักกีฬาทุกคนเต็มเต็มจำนวนก็ต้องถือว่าเขามีความรับผิดชอบที่ดีนะครับแล้วก็ดูแลนักกีฬาเราก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ยืนยันว่านักกีฬาเราปลอดภัยนะครับในขณะนี้ก็รอเพียงแต่ว่าถ้าสามารถที่จะเดินทางกลับได้นะครับเมื่อสนามบินพร้อมที่จะเดินกลับมีเที่ยวบินกลับมาประเทศไทยทางสโมสรก็เตรียมการที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับให้นักกีฬาเรากลับบ้านก็คิดว่าภายในสัปดาห์นี้นะน่าจะกลับมาได้ทุกคนครับ
สภาพจิตใจของน้องๆขวัญกำลังใจดีใช่ไหม
ก็ขวัญดีฮะขวัญกำลังใจดีเพราะว่าทางทีมเขาดูแลกันดีก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เหลือเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะเอาออกไม่ทันบ้างนะช่วงนั้นนะบางคนนะครับก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะไม่ได้มีอะไรที่เสียหายอะไรก็ ก็ต้องขอบคุณสโมสรเขาจริงๆนะครับที่ดูแลนักกีฬาของเราเป็นอย่างดีนะครับ